ครับก็สวัสดีครับลูกค้า วันนี้ผมจะ test ตัว ATS นะครับขนาด 630 แอมป์นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในตำแหน่ง on อยู่ครับ on main on main ก็ เป็นบัตรด้านล่างนะครับบัตรที่1ครับบัตรด้านล่างนี้ครับแล้วก็ บัตรที่2นี่ก็คือจะเป็นไฟของ grid นะครับ on main ก็เป็นไบโอแก๊สของลูกค้านะครับ ตอนนี้นะครับผมจะลอง test นะครับสลับระหว่าง main นะครับ main ไบโอแก๊สนะครับ มาฝั่งของ grid นะครับหรือการไฟฟ้านะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า ตัว ATS มันยังไม่สลับไปนะครับเพราะว่าตัวสาย jumper อันนี้นะครับ ผมถอดออกนะครับเพื่อจะ test ให้ลูกค้าดูนะครับ ตอนติดตั้งใช้งานจริงนะครับจ่ายเป็นไฟ 220 โวลต์ 230 โวลต์นะครับ AC นะครับ ป้อนที่เข้า terminal ด้านข้างนี่ครับ terminal แรกครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบสาย jumper ดูนะครับ ตอนนี้ ATS มันก็เริ่มสลับนะครับสลับมาฝั่งของ grid นะครับ grid ก็คือฝั่งสำรองนะครับที่ลูกค้าจะเอาไปติดตั้งใช้งานนะครับ ลองสับมาฝั่งของไบโอแก๊สเหมือนเดิมนะครับก็คือซอสที่1นะครับ มันจะหมุนช้านิดนึงครับ อันนี้มันสลับกลับมาแล้วนะครับสวิตช์กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจก็อยู่ตำแหน่ง auto นะครับ ตำแหน่ง auto นะครับบิดมา ทวนเข็มนาฬิกานะครับก็คือ off นะครับ บิดมาตำแหน่งนี้ก็คือ on นะครับ ก็คือ auto นะครับ สวิตช์กุญแจถ้าติดตั้งเสร็จแล้วใช้งานแล้วก็ถ้าไม่ใช้ก็ถอดออกนะครับ ก็หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วนะครับใช้งานไประยะหนึ่งนะครับสำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยเจอปัญหานี้นะครับก็ ผมมี คำแนะนำนะครับสำหรับ การแก้ปัญหานะครับกรณีถ้าเกิดว่ารีเลย์ทางฝั่ง main หรือรีเลย์ทางฝั่ง gen นะครับมันเกิดเสียขึ้นมานะครับ ก็เราสามารถจะสั่ง ATS มัน close ได้นะครับ close โดยคำสั่งเป็น contact นะครับ สมมุติว่า รีเลย์ฝั่ง main เสียนะครับ รีเลย์ฝั่ง main เสียนะครับเราก็ไปถอดที่ jumper ตัวนี้นะครับ jumper ตัวนี้นะครับ jumper ของตัว auto manual นะครับที่จะมีสายอยู่ชุด ลิงก์ระหว่าง terminal นะครับ เอาออกนะครับ เอา jumper ออกนะแล้วเราจะสั่งให้มัน close ไปฝั่งของ ซอสของสำรองนะครับซอสของไฟสำรองนะครับเราก็ต้องทำลักษณะ jumper แบบนี้นะครับโดยที่ เป็นตัวอย่างนะครับถ้าเวลาใช้งานจริงเราสามารถสั่งเป็น dry contact นะครับ dry contact นะครับจาก controller นะครับ controller หรือ ATS controller นะครับมาสั่งให้ ATS close นะครับไปที่ตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตดูนะครับการที่จะสั่งให้ ATS มัน close นะครับ close ไปฝั่งของไฟสำรองนะครับ ตอนนี้ผมเอา jumper มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เส้นที่ออกก็คือเส้นที่เป็น auto นะครับก็คือเส้นนี้นะครับ อันนี้คือตอนนี้ไฟมันแช่อยู่ฝั่ง main นะครับคือชุดเดียว นะครับตอนนี้ก็คือฝั่งของ ไฟ main นะครับก็คือ แรงดันนะครับก็จะอยู่ที่232โวลต์นะครับก็คือผมตอนนี้ผมใช้ไฟบ้าน test นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอา terminal ต่อกลับคืนเข้าไปนะครับ ATS มันก็ close มาที่ฝั่งของ ตำแหน่งที่2ได้ กรณีที่ รีเลย์นะครับรีเลย์เสียชำรุดนะครับเรายังสามารถ close เป็น contact ได้นะครับก็เป็นการแก้ปัญหาหน้างานนะครับ หรือกรณีที่ เราต้องการสลับ ไป ตำแหน่งที่1นะครับ โดยใช้ dry contact นะครับ dry contact ของตัว ชุด ATS นะครับผ่าน controller เพื่อสั่ง close นะครับเราจะให้มัน close ไปฝั่งไหนก็ได้นะครับ close ฝั่ง main นะครับ แต่ไฟแช่อยู่ที่รีเลย์ของ ทางฝั่ง main นะครับ เราก็ สามารถจะ ต่อให้ ATS มันสลับไปได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองต่อสลับกลับมา ตอนนี้ ATS มันก็ ค่อยๆสลับกลับมานะครับ นี่มันก็สลับมาตำแหน่งที่1แล้วนะครับก็คือ ไฟแช่อยู่นะครับก็คือลักษณะของไฟแช่อยู่ ที่ฝั่งเมนนะครับ แล้วถ้า off ล่ะนะครับเดี๋ยวผมจะลองดู jumper off นะครับ jumper off นะครับ เอทีเอสมันก็สามารถจะ off ได้นะครับ ก็ off นี่ก็คือไม่มีไฟจ่ายทั้งสองด้านเลย อันนี้เป็นการสาธิตนะครับ สาธิตให้ดูว่าถ้าเกิดปัญหานะครับ ลูกค้าไปโค้ด ใช้งานแล้วระยะหนึ่งรีเลย์เกิดเสียนะครับ ไม่สามารถจะสลับไปฝั่งไหนได้เลยนะครับ ก็มีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ถ้าสมมุติว่ารีเลย์ทางฝั่ง main เสีย เราอาจจะไปใช้ไฟทางฝั่ง ของสำรองได้ นะครับ ก็คือฝั่งของ gen นะครับ หรือฝั่งของไฟสำรอง ทางด้าน ซอสที่2นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมลองสลับกลับมานะครับ สลับกลับมา ที่ โค้ด main เหมือนเดิมนะครับ โค้ด main หรือไบโอแก๊สนะครับ เอทีเอสมันก็สลับครับ ตอนนี้ไฟแช่อยู่ที่ฝั่ง main อยู่ครับ ก็คือฝั่ง main ก็คือฝั่งของไบโอแก๊สนะครับ ถ้าลูกค้าไปใช้ทางฝั่งไบโอแก๊สนะครับ ก็สามารถที่จะ เอา ไปใช้แก้ปัญหาหน้างานได้นะครับสำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่า จริงๆแล้วถ้ารีเลย์ทางฝั่ง main เสียนะครับ เราก็ยังสามารถจะจ่ายไฟทางเข้าทางฝั่ง gen นะครับ หรือสำรองนะครับ เพื่อจะสั่งให้ ATS close ได้ นะครับ โดยใช้ dry contact นะครับ บางครั้งไปติดตั้งไกลๆนะครับ แก้ปัญหาหน้างานไกลๆนะครับ ก็ยังแก้ปัญหาที่ชุดนี้ยังใช้ ATS สลับได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งลูกค้าก็ไม่รู้ว่าจะสั่งให้ ATS close ยังไงนะครับ ก็เราถอดสาย jumper นี่ออกครับ jumper นะครับ jumper จริงๆ jumper จริงๆจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น jumper ระหว่าง auto manual นะครับ ถ้าเราต่ออยู่มันจะเป็นลักษณะ auto นะครับ ก็คือเราจ่ายไฟให้ตัวชุดนี้นะครับ ชุดด้านข้าง ATS เนี่ย close main หรือ close gen นะครับ หรือ close gen หรือ close main นะครับ แล้วแต่จะเอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับ ก็มีหลาย terminal ที่ผมต่อไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อให้ test ง่าย ๆนะครับสำหรับสาย jumper ตัวนี้คือผมต่อให้ดูง่ายๆนะครับ เพื่อจะดูแล้วเข้าใจนะครับ ก็คือ มันต่อเป็น dry contact ครับ ถอดสายออกนะครับ ถอดสายออกนะครับ มีหลายๆ terminal นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคำแนะนำ การใช้งานตัว ATS เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยประการใดก็โทรติดต่อกลับมาที่ออฟฟิศได้นะครับ สวัสดีครับ